สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับคุณแม่นะคะ มากับคุณยายทวดฝอยทองค่ะ มาชมขบวนแห่ต้นเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เย็นวันนี้ก็จะเป็นการโชว์ ต้นเทียนของแต่ละวัดแต่ละคุ้มแต่ละอำเภอนะคะ เข้ามารวมกันซึ่งจะมีต้นเทียนทั้งหมดสามประเภทค่ะ มีประเภทแกะสลักประเภทติดพิมพ์แล้วก็เป็นต้นเทียนโบราณค่ะ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงแล้วค่ะ ปรากฏว่าฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆแล้วค่ะ แต่เราจะดูต่อนะคะ อันนี้วัดปทุมมาลัย คนมาเที่ยวชมเยอะมาก เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของชาวต่างชาติ เขาจะสนใจเป็นอย่างมากค่ะ คนค่ะดูคน
จึงเสด็จ ในถวายแผ่นหนังสือและทรงถามถึงเรื่องราวต่างๆ และทรงรับอาสา
อ๋อ
จะเป็นพ่อเลี้ยงโดยบิดามารดาของสุวรรณสาร
ทางนี้ก็มีต้นเทียน
จากนั้นจึงนำเรื่องไป แจ้งแก่พิทูลดาบสและนางปาริกาดาบสินีทราบ
โอ้ยหลายต้นนะคะข้างหลังอีก
ดาบส ดาบสินี และนางสุนทรีเทพธิดา ซึ่งอยู่ณเขาคันธมาศจึงได้สังคายนาประกาศสัจจกุลเรียนอย่างมงคลสอง และ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางศาลหลักเมืองนะคะ
นี้
ประชาชนโทสะโลภให้พ้นจากราคะ
แน่นเอียดมาก
โทสะ โมหะ ประกอบเข้ากับลายไทย มีลายกระหนกเปล กระหนกหัวนาค กระหนกก้านขด กระหนกใบเทศ ส่วนยอดมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง แปดสิบเก้า เซนติเมตร แกะสลักเป็นลายบัวกลุ่ม ลักษณะแบบเป็นรูปมงกุฎชัย ส่วนฐานรองรับต้นเทียนมีขนาดความกว้างธรณี
ตอนนี้เราก็ค่อยๆไหลไปนะคะ เพราะว่าคนแน่นมาก
เวชยันราชรถมาอัญเชิญพระเมรุราชชมนรกสวรรค์
ต่อเท้าต่อส้นนะคะ
ของผู้ที่ได้ทำบุญและทำบาปไว้ ซึ่งมีต้นเทียนพรรษาประทับอยู่บนราชรถ
ดู
ส่วนท้ายเป็นภาพของเมืองสวรรค์ของผู้ที่ได้ทำบุญไว้ จำนวน สองล้านบาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอำเภอเดชอุดม
ต้องใช้คูโบต้าลากนะคะ
เทศบาลเมืองเดชอุดม เทศบาลตำบลพุแห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลพุแห่ง หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้า คหบดี และประชาชนชาวอำเภอเดชอุดมทุกภาคส่วน ลำต้น เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง สองเมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนยอด
ต้องจุ่มหมดเลยไหม
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งผมลืมบอกครึ่งหนึ่งก็พอครับ ตัวนี้มันเหนียวแล้ว
อ๋อนี่ไงไม่ออกแล้วอ่ะ ใช่แล้วจุ่มครึ่งเดียว
ไม่เป็นไรครับ จุ่มไปเลยครับ
ต้องไปแช่น้ำ ไม่ทันแล้วอ่ะมันเยอะไปอ่ะ
จากนั้นก็ลงครับเอาลงน้ำ แล้วก็ค่อยเอามือแตะๆออก เอามือเขี่ยออก
มันใหญ่ไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ดันออกเลยได้ครับไม่มีปัญหา มันก็จะได้เป็นดอกไม้
จุ่มดอกน้อยดีกว่า นี่ไงดอกเล็ก แล้วเราทำไงคะค่อยๆดัน
ครึ่งหนึ่งครับค่อยๆดันออกเลยครับ
มีบริการน้ำฟรี เย็นๆ
ครับเก็บยังครับแม่เก็บเลย
มีหน่วยปฐมพยาบาลด้วย ค่ะค่ะ อันนี้ต้นเทียนวัดผาสุการาม ยิ่งใหญ่ โอ้โห เป็นช้าง เป็นม้า โอ้ ยิ่งใหญ่ ต้นเทียนอยู่ตรงกลาง ต้นเทียนพรรษาอยู่ตรงกลาง มีพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ พร้อมปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อันนี้วัดผาสุการามนะคะ นางเอกของเรานะคะ วันนี้คุณแม่ คุณแม่มาด้วย ยิ้มหน่อยแม่ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน โอ้โห มาใหญ่โพดใหญ่โพด
ผู้มีพระคุณอันประเสริฐต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอันหาที่สุดมิได้ งบประมาณการจัดตั้งต้นเทียนและชัยมงคลซึ่งงบประมาณ
วัดชัยมงคลนะคะ
เซ็กเซ็กเซ็ก
ช้างช้าง
ก่อนสุดท้ายนะครับ อดีตรักวันเข้าพรรษานะครับ
อันนี้วัดพระธาตุหนองบัว
นะครับ อดีตรักวันเข้าพรรษานะครับ
อุ้ยคืองามแท้
ก่อนสุดท้ายนะสำหรับช่วงนี้นะครับ สู่ไอ้สู่ตั้งบ้านสถานต้องหลอกกัน วันที่อายตัดต่อมาดึงบัดบ่บนมาถึงสร้างบ่มาโนเจ้า เสียงแคนเป่า เขาแห่เทียนเข้าพรรษา แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล
โอ้ พระธาตุหนองบัวคืออลังแท้
เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้
โอ
วลืม้แล้วสัญญาคนโดน ทีนี้ใจพี่มองบน เมืองอุบลน้องไหลมา
อ่าเราเดินรอบเลยนะคะ ตอนนี้เราเดินรอบทุ่งศรีเมืองเลย ต่อไปเราก็จะไปดูแสงสีเสียง ค่ะ พอแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้อลังการเนาะยายเนาะสวยบ่ยาย โอ้ หมดไหม